สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่นะครับทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ อาจารย์แหลมนะครับ เห็นว่ามีเซียนท่านหนึ่งไปเยี่ยมที่บ้านนะครับ ก็เลยตอบแทนโดยการมาเยี่ยมคืนนะครับผมก็มาที่ไหนเดี๋ยวไปถามนะครับวันนี้มาเจอเซียนนกนะครับอีกหนึ่งท่านว่ารู้จักกันอย่างไร อาจารย์แหลมผมสวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วเราไม่ได้เจอกันนานแล้วเนาะ
ครับสวัสดีครับ ครับครับ ไม่ได้เจอ
เสาร์อาทิตย์เมื่อกี้เป็นไงเสาร์อาทิตย์ได้ไปต่อไหมเมื่อกี้นี่
ไม่ได้ไปเลยครับ
ไม่ได้ไป
ไม่นะ
นะครับวันนี้ก็จะ พาอาจารย์แหลมมาสมัครอะไรนะกรมอุทยาน
สมัคร อุทยานอนุรักษ์ป่า
<laughs> กรมอุทยานนะ
ครับ
แต่เขาห้ามต่อนกนะทีนี้
อัน แม่นครับ
กรมอุทยาน ไฟป่า
ครับ
ต่อไปจะต้องไปช่วย
ดับไฟ
ดับไฟนะครับผม ดับไฟ ตามภูเขานะครับช่วงเป็นไงช่วงนี้มันถือว่ามันหมดหรือยังอาจารย์แหลม
หมดแล้วล่ะครับหมดแล้วหมดแล้วครับมันบ่มีปีนี้ถือว่าดีได้ปีนี้ไฟบ่ไหม้ไหล
เนาะ
ถือว่าดีอยู่
ครับผมก็ มาสมัครกับหัวหน้าเพื่อนเนาะ
แม่น
ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว รอไปเจอกันยังไงเอาถามก่อนวันนี้อะไรยังไงอาจารย์ท่านนี้ไปเจอยังไง
ตาอ้วก ซื้อไปซื้อมาว่าพี่น้องกันล่ะ เรารู้จักก็พอเฒ่าผม
เอาเดี๋ยวไปเจอกันยังไงก่อนวันนี้ไปเจอยังไงวันนี้
แล้วไปแวะเรียนหาผม
โอ
ไปธุระเรื่องเลยไป้แวะหาผมครับ
ไปธุระ แสดงว่าท่านติดตาม คลิปเราใช่ไหมนี่
จักผมก็ไม่รู้กันแต่ว่าก็ที่ทีมงานพ่อขวดว่าสิไหมพ่อขวดพ่อกัน
เนาะ หรือว่า ไปติดตามอยู่ตามจานดาวเทียมยังไงไม่ทราบเหมือนกันครับ
ครับก็ดี
<laughs> แสดงว่าไปเจอจานแหลมรอบนึงแล้วเมื่อตอนกลางวัน
ครับแล้ว ตอนรอบเช้า
รอบเช้านะครับก็เลยแบบทีนี้ก็เลยกลับเราก็เลยมาเยี่ยมคืน
ครับ ครับก็เลยมาเยี่ยมครับ
นะครับ ครับยังไงเดี๋ยว ไป ถามท่านตอนนี้ท่านขอเวลาปะแป้งนิดนึงทาลิปสติกนิดนึงนะครับ
ครับครับ
<laughs> ปะแป้งทาลิปสติกนิดนึงครับผม ครับผมสวัสดีครับนะสวัสดีครับผมไอ้น้าชื่ออะไรเนาะนี่
ครับสวัสดีครับ ชื่อเล่นชื่อจริงชื่อพิทักษ์ชื่อเล่นชื่อวาก
แล้วน้าอ้วกใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม เห็นว่าอดีตเคยเป็น กรมอุทยานดับไฟป่าใช่ไหม
มา อดีตเคยทำงานไฟป่าอยู่
โอ้
ไฟป่า
ถามหน่อยดับยากไหมไฟไหม้มาเนี่ย
ยากยากยาก ดับยากไป
นะ แบบ เกิดอุบัติเหตุบ้างไหมครับกับทีมงาน
มันก็ไม่ค่อยเกิด
มีไหมมีแบบ ไม่ค่อยเกิดเพราะว่าคือซ้อมมาอย่างดีแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยเกิดนอกจากเมาเหล้าเมาอะไรถ้าเมาเหล้าเขาก็ไม่อยากให้ขึ้น
ครับ โอ้ครับคืออดีตท่านเป็น ไฟป่าเนาะ
เออ
ชื่อเต็มๆเขาเรียกว่ายังไงครับชื่อเต็มๆไม่ชื่อไอ้หน่วยอะไรนี่หน่วยงานชื่อเต็มๆ
ชื่อพิทักษ์ แต่
กรม
ก่อนนี่ ไอ หน่วยไฟป่าผู้เก้าผู้พันคำ
โอ้หน่วยไฟป่าภูเก้าภูพานคำ
ผู้เก้าผู้พันคำ เป็นอดีตแล้ว
นะครับ เป็นอดีตแล้วนะครับอันนี้คือทำหยุดมานานแล้วนะครับผมก็เลยมาเลี้ยงนกทีนี้
อืม อืม มาเลี้ยงนกดิ
หรือว่าเลี้ยงตั้งนานแล้ว
มาเลี้ยงนกดู
ครับ เลี้ยงกี่ปีแล้วครับนะอ้วก
นี่มา3 ปีเนี่ย
โอ้เพิ่งเลี้ยง3 ปี
3 ปี
เอาชอบยังไงนี่ชอบยังไง
ไป ชอบ
ฮะ
แต่ก่อนมีคนเลี้ยงอยู่
โอ้บ้านเนี้ยลืมถามบ้านอะไรนะอ้วกอันนี้บ้านอะไรนี่
แกเสียไปแล้ว
บ้านชื่อบ้านอะไรนี่บ้านหนองทุ่ม
บ้านหนองทุ่ม แกเสียไปแล้วแก
อำเภอ
อำเภอโนนสัง
โนนสังจังหวัด
จังหวัดหนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูนะครับโอ้ครับแกเสียไปแล้ว
แกเสียไปแล้วแต่ก่อน ไปกับแกต่อเอาแกไปต่อแกชอบนก
อ๋อ
แกเลยมาตาย
ตายเรียบร้อยแล้ว
ตายเรียบร้อยแล้วประมาณ5-6
ครับผม
ปีได้มั้ง
5-6 ปีมาแล้ว
วันได้6
ครับ
ปีได้มั้ง
ที่ไปนี่ท่านได้สอนวิชาความรู้ให้ไหมครับ หรือว่ายังไง
ไปอัน
ไปกับอาจารย์ท่านนี้นะที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วนี่ท่านได้สอนสูตรอะไรไว้ให้ไหม
แกก็บอกว่านกดูอย่างนั้นดูอย่างนี้
นั่นแหละนั่นแหละแกว่าไง
แกบอกว่ามีเคล็ดลับอะไร ผมก็ว่าโอ้ปิ้งอย่างเดียวลาบอย่างเดียวผมว่าอย่างนั้น แต่
ไม่หมายถึงว่าแกไม่ได้บอก
แกบอกว่าทำ มันมีเคล็ดลับอย่างนั้นอย่างนี้แกบอก
จำได้ไหมครับทีนี้
จำได้พอคร่าวๆแก
นั่นแหละว่ายังไงบ้างครับเอาเล่าให้ฟังหน่อย
มีสลับปีกอะไรหนาอะไร แกบอก
สนับปีกหนา
ปากแดงนี่อย่างอะไร ตูดแดงอะไรแกบอกไปลายคอดีอย่างนี้ แกบอกไปแกก็พูดไปภาษาแกละ
แต่ว่าเราก็ตอนนั้นคือจับใจความยังไม่ได้เนาะเนื่องจากเล่นนกใหม่
แต่ว่าแกเก่งชอบนกเก่ง
เก่งไหม
ไปกับแกแกก็บอกว่าแนวหูแกไม่ดีใช่ไหม
อ๋อ
นกขันไหมว่าถึงขัน แกต่อมาความสนุกไงความสนุกความกีฬาเพลิดเพลินแกชอบอย่างนั้น
ครับ ครับก็มีทีเด็ดของแกอยู่เนาะตัวเก่งๆเนาะ
มีที่ของแกแกก็ขายไปตัวละ 3,000 4,000 แกก็ขาย
โอ้ครับผมครับผมแล้ว ตอนนั้นเนี่ยปีนหรือว่าใช้ไม้เท้าแล้ว
ปีน
ยังปีนอยู่
แกปีนอยู่ ผมก็นั่งพาแกไปอย่างนั้นแหละ
พาไปเฉย
พาไปก็ไปดูแกว่า
ๆ
บางทีแกนกขันเก่งแกได้เอาตบ
โอ้ตบพะเนียดไว้ไม่ให้ขันกำลังปีนอยู่ใช่ไหมครับหรือกำลังมัดพะเนียดอยู่บนต้นไม้อยู่
ตบไว้ ตบ ไม่ให้ขัน อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งลูกก่อน
อย่าพึ่งพอลงมาแล้วไม่ขันทีนี้
ขัน
<laughs> อ๋อขันอยู่เนาะ
นกแกขันแกก็ถามว่า นกขันบ่ว่าแกว่าแล้วแกหูไม่ดีเนาะแกว่านกขันบ่
ครับ
ผมก็ว่าขันขันขันแฟนจ๋าขันขันดีตะไนว่าสัน
โอ้
อันว่าขันฟักใส่ดอกกล้วยแล้ว ก้านกล้วยเลยเฮาว่าท่าน
<laughs> โอ้ครับผมอันนี้คือ
เล่าเห็นว่าเนาะบ้าตีพอตอนนี้ท่านเฮาวางจัดบ้าตีว่านั่นนะโอ้ยฮักกัน
ครับ
แกรุ่นพี่อยู่แต่ว่ามาเอาเมียแกก็เลยถือเป็นซักลุงนะ
อ๋อเรียกว่าลุง ครับ
ไปทำงานก็ไปน้ำกันจังซี่นะ
ครับ
เรา
ก็เลยมาเสียชีวิตไปก่อน
ขนาดเล่าตาย เล่าเอาศพไว้ผุนกับได้ไปนอนเฝ้าแก
ครับได้ชวนไปต่อนกบ้างไหมตอนนั้น
ว่าโอ๊ยว่าจะบอกถามบอกตะเลขแม่
<laughs> ไม่ได้ชวน <laughs> โอ้
บัดบ่ฮู้บ่จำ ปีนั้นเลขมันออก15เนาะเราตายวันที่ 15
โอ้ครับ เอาละทีนี้หลังจากนั้นก็คือได้หยุดไหมครับหลังจากที่ท่านเสียหรือว่ายังไงหรือเลี้ยงต่อมาเลย
บ้านนี่ไปดูงัว
ครับไปดูวัว
ไปดูงัวจะไปซื้องัวมาเลี้ยง
ครับ
มีคนหนึ่งอยู่ที่บ้านเขาถามให้
โอ
ถามขายให้นกต่อเขา1,000
้ ครับ แสดงว่าหลังจากแกเสียไปนี่คือน้าอ้วงนี่ยังไม่มีนก
ยังไม่นกยังไม่เลี้ยงนก
แต่ว่าความชอบมันยังมีอยู่ในใจอยู่
บ้านนี้ อยู่ใจอยู่บ้านนี้แกมีคนอยู่แถวบ้านเขา
ครับ
แกที่ขายนกต่อให้ 1,100เลยว่าโอ้ยมันแพงโพดว่าสัน
ครับ
บ่แล้วนั่นน่ะเลยวางเว้าไปเนาะ
ครับ สรุปเอาไหมทีนี้
ต่อไปต่อมาได้400
โอ้ จากหนึ่งเท่า ลงมาเรื่อยๆแต่ว่าหมดค่าเหล้าไป
จะ 1,400แกว่า
2,000
บ่แก
หรือว่าหมดค่าเหล้าไป
ว่า
2,000 ได้400ไป
นกตัวนั้น ตัวไอ้ขันดีตัวนาย
เก่งไหมครับเก่งไหมได้มาแล้ว
เก่งขันดีเก่ง เวลานกป่าเข้ามามันเต้นพะเนียดใส่เต้นซองพะเนียดนกป่าเห็นก็ หนี
โอ้ เก่งแบบนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าอย่างนั้นนะโอ้ยผมก็นึกว่าเอานกเก่งครับหมายถึงว่าเห็นนกเข้ามาแล้วกระโดด
หนีว่ะ ว่า เลย
ปีนพะเนียดใส่โอ้
ไปเปลี่ยนเป็นเนียดพญขอดมาไปเปลี่ยนพญเนียดพญขอดมาพเนียดพญขอดแล้ว
อ๋อรู้จักพ่อขอดไปต่อด้วยกันด้วยไหมนี่นะ
เอาแกมาเอานกกับผมไปบ่อยแล้ว
โอ้
ไปขายบ่อยแล้ว
โอ้อาจารย์ใหญ่มาเอากับมือใหม่ยังไงเนาะอาจารย์ใหญ่
แก
อาจารย์ใหญ่ไม่ค่อยหมานนะต่อไม่ค่อยได้
เอาแก ชอบแกมาดู เดี๋ยวนี้ก็มีประมาณ 3-4 ตัวมั้งยังอยู่
อยู่บ้านแกใช่ไหมพ่อขอดเนาะ
นกใหม่
ครับผม
เวลาต่อมาก็ไม่เอามาด้วยก็ให้แกไปมัน
ครับ เอาแล้วทีนี้มาถึงปัจจุบันนี้ก็คือ เล่นนกแบบเต็มตัวเลยเนาะนะวันเนาะ
แต่ตัวนี้ก็อันนี้มัน
ครับ มีทั้งหมดกี่ตัวครับนี่
ตัวเก่งมันมี3ตัว
โอ้ตัวเก่งมี3 ตัว
อันนี้ มันเวลามันคูม ยกปีกขึ้น
ยกปีกด้วยนะครับอาจจะได้ดูแหละทีนี้ว่าอะไรยังไงนกต่อกี่ตัวนะนกต่อ
ตัวนี้ นกอันนี้เป็นนกแอบนี่
นกต่อเอานกต่อก่อนนกต่อ
นกต่อมีตัวเดียวอันนี้นกแอบพึ่งได้3ตัวเอง
อ๋อ นกต่อมีตัวหนึ่งนกแอบอีก2ตัวเหรอครับอ๋อเดี๋ยวค่อยดูว่าอะไรยังไง
2ตัว หรือ อันนี้มัน
ครับ
พึ่งได้3 ตัวเอง
ทั้งหมดเลยทั้งบ้านมีกี่ตัวตอนนี้
เอาอันนี้นกโอ้ยมันนกใหม่เอง
อ๋อนั่นไม่นั่นแหละผมถามทั้งรวมทั้งบ้านประมาณ10ได้ไหม
มึงไม่ถึง 1 2 3 4 5 6
ไม่ถึง
เกตกับตัว
อย่าเพิ่งนับผมจะแอบเอาขึ้นรถอยู่อย่าเพิ่งนับสิ ให้ผมเอาขึ้นรถก่อนแล้วค่อยนับ
<laughs> มีเท่านี้ละ
นับแล้วนะครับ7แล้วอาจารย์เหลือไม่ได้แล้วเรานะครับผมส่วนมากจะเป็นนกโซนไหนโซนแถวตีนภูใช่ไหมครับส่วนมากเนาะ
เออ ตัว นา
โอ้นาบ้าง
อยู่ อยู่ที่นาไม่ได้ต่อบนภู
อ๋อไม่ได้ต่อตีนภูเลยก็คือ
อืม
นานี่ติดภูใช่ไหมครับ
มันลงมา
มันก็ลงมาอยู่แล้วครับ
มันลงมาเลย
ก็ไปต่อ
ไปต่อบนภูไม่ได้มันอายเพื่อนเขา
ครับ
<laughs> อายเพื่อนเขา
มันไม่ได้อายหรอกผมว่า
เรารู้จักอยู่ว่ากฎมันเป็นยังไง
ครับผม ว่าไม่ได้อายหรอกครับผมว่าได้ไปนอนห้องขังสัก 2-3 คืนก่อนนะ
รู้เขาอยู่ว่า
ครับผมนะครับเราก็เล่นภาคพื้นราบนี่แหละนะครับผม
อืม อืม
คลิปแรกนะครับก็ประมาณนี้นะครับถือว่า
โอ้ย
มารู้จักกันนะครับเบื้องต้นผม อาจจะไม่รู้จักหรอกแต่ว่าน้าอ้วกรู้จักผมไหมนี่ ฮะ
เลยเคยยินแต่ชื่อ
ได้ยินแต่ชื่อได้ดูคลิปบ้างไหม
ว่าอาจารย์กฤษดาอาจารย์กฤษดา
นั่นแหละครับเคยได้ดูคลิปบ้างไหม
เดี๋ยวแต่ก่อนได้ดูอยู่เดี๋ยวนี้มัน <laughs> โทรศัพท์ <laughs> มันจะไม่ได้ดูแล้วเดี๋ยวเพิ่งไป
อ๋อ โทรศัพท์ฟังพังแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรก็ซื้อใหม่นะครับ
เพิ่งเห็นหน้าเนี่ยแต่ก่อนนี่ที่ ไอ้นอที่มาต่อที่ดำๆสูงว่ามากับไผตัวมากับอาจารย์ใส่เพิ่นอยู่ทางไหนพูดขี่รถเก๋งลงไปข้างล่างพุ่นว่าซั่นเอา
เอา
บ้านนกผมกับนกเล่ามันสู่กันเนาะผมว่านกป่าจังไดว่าอยู่ที่ว่าลงว่า
ครับ อ๋อต่างคนต่างเอานกต่างกะจะเอานกต่อกันพูดง่ายๆ
ไม่ผมใส่อยู่หน้าผมเนาะ
<laughs>
เรามาต่อไง
โอ้ เรียบร้อยนะครับไม่รู้ว่านกต่อ
ผมว่าเอ้านกตัวนี้มันกัดแดงๆเลยยางรอน้ำหน้าไปเนาะเอ้า
อืม
พอก้าวเห็นเรายางไฟไวไฟไวไฟว่าเขาเขียวเนาะ ตัวนึงอยู่กกดูรอกกกัน คุณตัวนึงอยู่กกลามรอทางมันทางรอสามันเอ้า
ครับ ครับผม
ยางว่าโอ้ยเลยเบิ่งน้ำเหล่า ลกเล่าไปเลย
ก็แสดงว่า ยังคุยกันว่าเคยเห็นผมอยู่ เคยดูคลิปผมอยู่แต่ยังไม่เคยเห็นตัวจริง
แต่ว่า มาเห็นตัวจริงว่า
นะครับไม่ต้อง
ถามเราว่ามากับไผตัวว่ามากับอาจารย์ว่าอาจารย์
ก็เห็นแล้วครับมันคนไม่หล่อไม่ค่อยอยากออกกล้องเท่าไหร่ครับคนไม่หล่อนะครับแล้วก็ต่อนกก็ไม่ค่อยหมาน
เออ
นะครับไม่รู้ว่าจะออกทำไมไม่เหมือนอาจารย์แหลมนะอาจารย์แหลมทั้งหล่อทั้งต่อนกหมานนะครับผม
เออ เออ
เนาะเดี๋ยวคลิปแรกประมาณนี้เดี๋ยวคลิปที่2จะไปดูนกนะครับ
เออ
ของน้าอ้วกว่า อะไรยังไงมีอะไรยังไงบ้างนะครับเห็นว่า
แม่
ยกปีกคูนะครับ
เดี๋ยวนี้มันจะเจอรถทิ้งยกปีกก็บัว
เป็นยังไง นะครับไม่ใช่บินแล้วปีกมันขัดกันหรือว่ามันค้างหรือว่ายังไงไม่ทราบเหมือนกัน
ยักษ์กันสิพี่เหลวเนี่ยมันคาเคียไหม
<laughs> เอาไว้ประมาณนี้ครับผมก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะไปผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปที่มีสาระมาฝากเป็นน้องเช่นเคยต่อท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม
เนี่ยมัน ขามันบ่เป็นเคลื่อน
กดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมคลิปแรกนะว่าครับผมสวัสดีครับผม
ในประเทศที่จังใดเนาะ ครับสวัสดีครับ